สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ ทำโจทย์เลขาคณิตกันหนึ่งข้อ แม่โจน่าเดินหน้า หมูเด้งเดินตาม เนื้อหาในคลิปก็จะมีภาพประกอบ นะคำอธิบายน้อย ให้นักเรียนฝึกทำ ฝึกทำยังไม่เข้าใจก็ พิมพ์เอกสารขึ้นมาอ่าน นะเอกสารที่ให้ดูก็เป็นคำแนะนำโดยย่อ นะ ถ้าต้องการฟังคำอธิบายโดยละเอียด ก็มาฟัง คลิปประกอบ กำหนดให้ A B C D สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงิน B G F E สี่เหลี่ยมจัตุรัส สีแดงแล้วก็ D H G I เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกหนึ่งลูก จงหาอัตราส่วนของพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็ H G I D จากภาพนี้นะ แนะนำให้นะ ใช้ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้ให้เป็นเลขหนึ่งนะ เข้าลักษณะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรได้เลยนะ ในที่นี้ก็ขอใช้ เอ ดี ยาวหนึ่งหน่วยนะขอพูดว่าหนึ่งเซนติเมตรจะได้ฟังง่ายขึ้น อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมนะเลือกใช้เป็นเลขหนึ่งนะ นักเรียนอาจจะงงว่าทำไมไม่เป็น x y a b เป็นตัวแปรก็ได้นะ แต่การคำนวณจะยากขึ้น เป็นเลขหนึ่งง่ายกว่า ผลลัพธ์ปลายทางเท่ากัน พอตัวนี้ยาวหนึ่งเซนติเมตร ด้านนี้ก็เป็น K ด้านนี้เป็นตัว Y อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะแล้วก็สอบจริงก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะ ถ้าเราสมมุติเป็นตัวแปร x y z a b c ตัวแปรสามตัว จะยากกว่าตัวแปรสองตัวและอีกตัวเป็นเลขหนึ่ง เอาละนะจากภาพนี้ เอาสีน้ำเงินออกไปสีแดงออกไปแล้วจะได้มองภาพชัดเจนขึ้น ให้ด้านนี้หนึ่งเซนติเมตรด้านนี้ k เซนติเมตรด้านนี้ y เซนติเมตร สามเหลี่ยมสีเหลืองด้านนี้หนึ่งด้านนี้หนึ่ง ด้านนี้ k นะ ด้านนี้ y เอช ดี ก็ y นะเพราะฉะนั้นความยาวเส้นทแยงมุม ดี จี ก็ต้องเป็น รูทสองคูณ y มาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เห็นไหมในสามบรรทัดนี้ไม่ได้พูดถึงเลยนะอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยรูทสองคูณ y นักเรียนจะต้องหาเหตุผลเองนะคำว่า แม่โจน่าเดินหน้าหมูเด้งเดินตามก็คือ นะคำอธิบายจะน้อยว่านะทำไมนะ จี เอช ดี นะจึงอ้างใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ไม่มีเห็นไหมไม่ได้พูดถึงเลย นะแต่เบื้องหลังก็คือมุมฉากนี่ y y นะ สอง y กำลังสองถอดรูทก็เป็นรูทสอง y กำลังหนึ่ง สามเหลี่ยมมุมฉากสีเหลืองนะ ด้านนี้กำลังสองเท่ากับ ด้านนี้กำลังสองบวกกับความยาว เอ จี กำลังสอง ได้มาสมการหนึ่งแล้วนะติดตัวแปร y ตัวแปร k แอลฟาบวกเบต้าเท่ากับสี่สิบห้าองศา ทำไม นักเรียนก็ต้องมองเอง นะมองเห็นว่าเป็นนะ เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะต้องทำมุมกับด้านนี้สี่สิบห้าองศาคิดได้เองเลยดีมากนะคิดไม่ได้ก็อ่านเอกสารประกอบเห็นไหม อ่านเอกสารประกอบก่อนที่จะมีเสียงบรรยายก็ คาดเดาว่าน่าจะรู้นะ มุมนี้สี่สิบห้าองศา นะถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็มาฟังคำอธิบายเลยพูดชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เอส จี ไอ ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นทแยงมุมต้องแบ่งครึ่งมุมนี้ มุมนี้เก้าสิบองศาคนละครึ่งก็สี่สิบห้าองศาเห็นไหมฟังคำอธิบายเพิ่มเติม นะทำไมมุมนี้เป็นเบต้าด้วยนะ เหตุผลเดิมเลย อี จี เป็นเส้นทแยงมุมมุมนี้บวกมุมนี้สี่สิบห้า นะก็แปลว่ามุมนี้ต้องเป็นเบต้าด้วย ดี จี เป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอส จี ไอ ดี ก็แปลว่ามุมนี้เป็นสี่สิบห้า เบต้ามุมนี้ก็ต้องเป็นแอลฟา เห็นไหมเบื้องหลังมาทีละขั้นทีละตอนเพราะคำว่า แม่โจน่าเดินหน้าหมูเด้งเดินตามเห็นไหมเริ่มต้นแอลฟาเบต้าบวกกันสี่สิบห้าองศา แล้วก็เถิบมาที่นี่เบต้าก็เถิบมาที่นี่แอลฟาเห็นไหมเดินทีละก้าวทีละก้าวอันนี้คือลักษณะของคลิปใน playlist ชุดนี้นะ แม่โจน่าเดินหน้าหมูเด้งเดินตามเติมเหตุผลกันนะเหตุผลคือ ดี จี เป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งนะมุมนี้ก็สี่สิบห้าองศา ด้านนี้นะทำไมเป็นนะรูทสองคูณ k เหตุผลนะ อี เอฟ ยาว k เซนติเมตร เอฟ จี ยาว k เซนติเมตร นะ K K ด้านนี้ก็รูทสองคูณ k มาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ทำไมด้านนี้ยาว y นะก็เป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะด้านนี้ y ด้านนี้ก็ต้อง y ด้วย สามเหลี่ยม เอ ดี จี รูปนี้นะสีเหลือง cos alpha ด้านประชิดมุมหนึ่งบวก k หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากรูทสอง y สามเหลี่ยมสีชมพู cos alpha ด้านประชิดมุม y หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก รูทสองคูณ k ได้สมการมาอีกหนึ่งสมการ จากสองสมการนี้ตัวนี้นะเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำจริงๆแล้วล่ะนะ ไม่พิมพ์แบบตำราเห็น ห้าหก บรรทัดแล้วได้ k คือรูทสอง y กำลังสองคือสองบวกรูทสองอันนี้ต้องเป็นแบบฝึกหัดละนะ k กำลังสองก็คือนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดง y กำลังสองคือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เอช จี ไอ ดี ส่วนสีน้ำเงินหนึ่งตารางเซนติเมตรรู้ตั้งแต่หน้าที่สองแล้วนะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วน นะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็รูปนี้ หนึ่งต่อสองต่อสองบวกรูทสอง โจทย์ข้อนี้เราก็นำไปประยุกต์ใช้เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ สีน้ำเงินเจ็ด หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เหลือ หรือกำหนดให้พื้นที่สีแดงสิบเอ็ดตารางเซนติเมตร หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูปที่เหลือ ในคลิปนี้นะ ใช้พีทาโกรัสหลายครั้งนะ แล้วก็ใช้ตรีโกณมิติ cos alpha คืออะไร ถ้าไม่รู้จักตรีโกณมิติก็มองเป็นอัตราส่วนสามเหลี่ยมคล้ายได้เลย ก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสม ถ้าอยากเห็นอีกหนึ่งวิธีคือเลขาคณิตวิเคราะห์ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ หนึ่งสี่แปดเจ็ด โจทย์ข้อนี้มีวิธีทำวิธีที่สาม ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ